เกม Sakura School Simulator สอนทำทรงผม แต่เรายังจะไม่บอกนะคะว่าทรงผมแบบไหนแต่น่ารักมากๆเลยค่ะ ให้ทุกคนนะคะหาตัว เอ็น พี ซี มาหนึ่งคนค่ะ แล้วก็ให้เปลี่ยนทรงผมให้เหมือนเราด้วยนะคะ แล้วก็ให้ใส่ชุดแต่งงานเหมือนเราค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะ กดคุยค่ะ แล้วก็กดให้ตัว เอ็น พี ซี เนี่ยใส่ชุดนอนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนทรงผมให้เขาเป็น
อีโก้มันเป็นเหี้ยอะไรมันอยากถูกสั่งมึงนอน่ที่ตื่น
ทรงผมที ทรงผมที
ว่ามันไม่อยากวุ่นวาย่แล้ว
แป๊บนึงนะคะ
จะได้จัดระบบถูก
ก็เปลี่ยนทรงผมให้เขานะคะ เป็นทรงผม ยี่สิบสอง ค่ะ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะคะ ให้ตัวให้ตัวเราเนี่ยอุ้มตัว เอ็น พี ซี ค่ะ แล้วก็ว้าไปเป็นตัวผู้ชายนะคะ ว้าไปเป็นตัวผู้ชายเสร็จแล้วเนี่ย ให้เราอ่ะอุ้มตัวผู้หญิงนะคะ หรือไม่ว่าตัวเรานะคะ อุ้มไปเลยค่ะ และเราก็จะกางแขนเหมือนนกอีกา และเราก็ปล่อยตัว เอ็น พี ซี ไปเลยค่ะ พอปล่อยตัว เอ็น พี ซี ไปแล้วนะคะ เราก็มา มาเปลี่ยนชุดนะคะ แล้วก็ไปที่ทรงผมนะคะ เปลี่ยนทรงผมไปที่ สิบเจ็ด แล้วและเราก็จะหัวล้าน และเราก็จะได้ทรงผมแบบนี้เลยค่ะ นี่เดี๋ยวสี เดี๋ยวเปลี่ยนสีให้นะคะ นี่ค่ะทุกคนเราก็จะได้ทรงผมน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ อีกคนนึงก็จะหัว หัว หัว หัวไม่มีนะคะ สามารถเอาไปทำละครสั้นผีได้นะ แล้วก็ สอนหลายอย่างเลยค่ะนี่นะคะทุกคนเราก็จะได้ทรงผมแบบนี้ค่ะ น่ารักไหมด
มันต้องใส่มงใสู่แมสไหมเนี่ยข้าราชการอ่ะ
นี่ค่ะ
มันยกเลิกยังเนี่ย
ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ